ว้าว โอ้ ว้าว Top of the Lady เอามีโขนด้วย มีโขนด้วย มีการแสดงโขนด้วย กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว มื้อนี้มาพบกับช่อง Liu Liu Channel มาพบกันอีกแล้ว มาเอาแนวมันไปไว้มาเอาในมันไปหวานเนาะพี่น้องเนาะมาเอาแนวกี่ขานเมื่อไวระวางส่วนสละแล้วมื้อนี้นะคะเราจะมาทำคลิป reaction เพลงเพลงหนึ่งที่ไม่ใช่เพลงลาวไม่ใช่เพลงไทยและก็ไม่ใช่เพลง สากลนะครับเป็นเพลงของประเทศกัมพูชา บอกนะคะว่าเพลงนี้ หรือเห็นหลายๆคนพี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆคนทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนักยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับเขาทำ reaction แห่กันทำ reaction กันหนักมากมีพี่ๆบอกว่า MV เพลงนี้จัดจ้านมันมากน้องหลิวต้องทำแล้วปะคือวันนี้หลิวจะพลาดไม่ได้ค่ะต้องทำแล้วค่ะอยากจะบอกว่าที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกคลิปมานะครับเพราะว่าติดเรียนนะครับเตรียมสอบกลางภาคนะครับพี่ๆน้องๆทุกคน เห็นอกเห็นใจกันด้วยนะคะ และเพลงที่เราจะนำไปทำ reaction ในวันนี้นั่นก็คือเพลงแทมแทม Top of the Lady นะคะ Made in Cambodia จะเป็นยังไงจะม่วนจะมันจะปังขนาดไหนไปติดตามรับชมด้วยค่ะและขออนุญาตพี่ๆน้องๆทางฝั่งไทยและฝั่งลาวนะคะเพราะว่าหลิวๆไม่ค่อยเข้าใจภาษา Cambodia หรือว่าภาษากัมพูชาเท่าไหร่เพราะว่าหลิวๆจะเน้นที่โฟกัสที่MV เท่านั้นนะคะส่งกันเลย คือเราจะบอกว่าขออนุญาต
ដ
พี่ๆน้องๆนะคะคือวันนี้เราจะไม่เน้นภาษาค่ะเราจะเน้น
ងមក ក្រុង រៀប ណាស
MV กันนะคะเพราะว่าภาษาหลิวๆฟังไม่เข้าใจ
ពូ ញើ យពងអំបោ
ว้าว
ត្រកូលនៃ ព្រះព្រហ្ម
เหมือนจือขอมเหมือนตัวอักษรขอมนะคะ
ី
เหมือนตัวอักษรขอมหรือว่าตัวหนังสือ
ក្រុងរៀប មិនបងអង្គ យូ
อักษรตัวธรรมโบราณ
ក៏បញ្ជា ឲ្យពល សេនាលើកទ័ពចេញទៅច្បាំងជាមួយនឹងបាស្វ័យមនុស្សាដែលមានស្ដេចស្វាជាមេទ័ពឲ្យបានដូចព្រះរាជា ហឫទ័យ
เหมือนจะพูดถึงการต่อสู้ในครั้งปางก่อนในครั้งอดีต
ជើ ហនុ មានឯងតែងតែ រំខាន ដល់ កិច្ចការថ្ងៃនេះយើងប្រដៅឯងអស់សង្ខារទោះទេវតាក៏ ជួយឯងមិនបាន ដែរវៃ
มีหญิงสาวผู้หนึ่ง เหมือนเขาจะเล่าเรื่องราวอะไรสักอย่างให้เราฟัง
ហើយយើ ក្រុង រៀបទៀបជាងស្មៅពួកឯងឈប់ខ្លៅនឹង មហិច្ឆតា
มาชมกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
អំពើអាក្រក់តែងតែមរណាចិត្តឯងរិយាបរាជ័យមិនខានមកកុំមកអង្គយូឆាប់ចូលមកតស៊ូជាមួយនឹងស្ដេចស្វាយើង ភ្លាមទៅវៃ។
ต่อสู้ ว้าวโอ้ ว้าว Top of the Lady เอามีโขนด้วย มีโขนด้วย มีการแสดงโขนด้วย หนุมาน เออก็สวยนะ นักร้องก็สวยดีนะ คือเราไม่ค่อยติดตามนักร้องทางประเทศกัมพูเชียประเทศกัมพูชาเราเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แต่วันนี้เราจะมาดูว่า MV เป็นยังไงโอ้โขนคือสวยนางรำสวยมาก
ស្រីលបោដើរគេទៅយកបានជួអ្នកចុះក្នុងស្នូទាញយកព្រះខ័នមកកាប់តែសេរសាដើរក្រុមនារីជាកំពូល
ว้าว
លោកមកបាច់ចាប់ពុំមានមហិច្ឆតាមើងងាយនារីដែលជាភ័យនៃមេដា
ว้าว
Let me hear you say បាត់ជូនពរចិត្តខ្មែរ we go
โอ
away
้ เกี่ยวกับ MV คือลงทุนก็เยอะนะทุ่มเทมากลงทุนเยอะมาก โอ้ อืม เออคือประเทศกัมพูชาเขาก็เต้นสวยนะว้าว ว้าว เมื่อกี้นี่สวยคือมีกำกระบองแล้วก็มีท่า
Living my life like a movie She right the top of the
โอ้ยทำไมเหมือนแรปเหมือนเพลงของพี่ลิซ่าจังอ่ะ
ដោយប្រាក់អំណាចមានធរណីពួកយើងរងព្រាលោកបំបត្តិការមើលងាយដល់នារីកុំឲ្យកើតមាននៅក្នុងដែននគរ ពួកវា
สวยคือวัฒนธรรมของกัมพูชาก็สวยนะ
On the floor រៀបក្បួនវាកំទេចភាព អវិជ្ជមាន ទាំងឡាយកុំ ឲ្យនៅ សេសសល់ប្រាទំនាញផែនដីទាញយកអាវុធទេពដែលព្រះលោកបានប្រោសមាធិកម្មដ្ឋានចលកម្មលោក
เหมือนโอ้การต่อสู้ คืออะไรอ่ะ
ស្ថានភាពតែអ្នកណាមានបំណងឲ្យនារីត្រូវសមនឹងចង់ពី យកមកចប់ឲ្យបញ្ចប់ពីបំណង
อย่า ต้องซีโรราบให้กับสันเท่านั้น ทำนองนั้นนะ คือเราไม่เข้าใจภาษาแต่เราน่าจะเปไปตาม MV นะคะ จะไปไหนอ่ะ อังกอร์วัด ไปใช่อังกอร์วัดไหมคะ โอ้ คือตำราอะไรสักอย่างมันคือตำราอะไรสักอย่างนี่แหละจ้ะ โอ้ศิลปะการต่อสู้ ที่เราเห็นเราคิดว่านางงามมิสแกรนด์ปีนี้จะใส่ที่จริงมันไม่ใช่มันคือการแสดงจาก MV เท่านั้น โอ้มีการนางรำโขนด้วยรำโขน อ๋อ หนังตะลุงนี่มันคือของไทยไม่ใช่หรอ ทำไมเขาเอาไป ไซต์ตรงศาสตร์ของประเทศกัมพูเชียงงมากเลยค่ะ มีใครให้คำตอบได้ไหมคะ โขนก็ของไทยนะที่ริวรู้คือโขนการแสดงโขนนี่ขึ้นชื่อของประเทศไทยนางรำก็ของเรานางรำของเราก็มี อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ อ๋อ กันอันนี้เป็นสัญลักษณ์รูปปั้นของประเทศเขาประเทศกัมพูชีนะคะ จบผ่านไปสำหรับเพลง Top of the Lady ของประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ อย่างเพลงประเทศกัมพูชานั่นเองค่ะ ก็อยากจะบอกว่าเนื้อหาของเพลงนี้ที่จริงดิวๆก็ไม่คอมเมนต์ที่การร้องนะคะ เพราะว่าดิวๆฟังไม่เข้าใจแต่เสียงเขาก็ดี การเต้นการแดนซ์อยากจะบอกว่านักเต้นคือโอเค แล้วก็นักร้องคือสวยมากที่อยากจะบอกว่าเนื้อในของเพลงนี้ก็คือ พูดถึงการต่อสู้ศิลปะการต่อสู้คือแบบว่าเปิดฉากมาแบบสไตล์แบบโบราณ แล้วก็มีการโบราณก็มีการฆ่าฟันกันมีการรบราฆ่าฟันและมีการต่อสู้กัน หนึ่งในนั้นก็เขาจะพูดถึงว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งที่บอกอยากจะบอกว่ามีความเก่งกล้าสามารถและมีความกอบกู้เหมือนจะเป็นแบบกู้ประเทศชาติยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยวก็ไม่ค่อยเข้าใจ สิ่งหนึ่งนะคะที่เดี๋ยวไม่ค่อยเข้าใจนั่นก็คือเขาใน MV เพลงนี้นะคะทำไมเขาถึงใช้โขนของประเทศไทยนำใช้โขนของประเทศไทย เพราะว่าโขนศิลปะการแสดงโขนและก็หนังตะลุงมันเป็นของประเทศไทย เพราะว่าเดี๋ยวก็ศึกษาเรื่องหนังตะลุงมา ก็ประมาณหนึ่งก็ว่าได้เพราะว่าเดี๋ยวชอบดูหนังตะลุงเพราะว่ามันจะใช้ไม้แล้วก็ ยึงเดี๋ยวจะว่าสู้ขึ้นสู้ลงอย่างเงี้ยแล้วก็มีหนังโขนโขนก็เป็นพระรามพระสีดาหรือไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องมาใช้ใน MV นี้หรือว่ามันจะมีเงื่อนงำอะไรไหมคะนะอย่างหนึ่งก็คือนางรำค่ะนางรำมันก็เป็นศิลปะแบบลาวๆแบบไทยๆนะคะ หรือว่าที่ประเทศเขาก็น่าจะมีนะคะ เพราะว่าเขาถึงใช้ได้ อันนี้ก็ไม่แปลกนะคะ ใคร พี่ๆน้องๆท่านไหนที่เข้าใจเกี่ยวกับ MV นี้คอมเมนต์มาให้ดิวๆดูหน่อยค่ะเพราะว่าดิวๆไม่ค่อยเข้าใจภาษากัมพูเดีย ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะ มีความคิดดีๆ หรือว่ามีไอเดียดีๆ อยากให้ดิวๆทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ หรือว่าท่านไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับวิดีโอนี้คอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้เพื่อที่เราจะได้พูดคุยกันนะคะแต่ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้เช่นเก่าเช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของดิวด้วยนะครับบ๊ายบาย